ถูกฟ้องล้มละลายต้องทำอย่างไร เรื่องเงินทองไม่เข้าใครออกใคร หากเกิดปัญหาหนี้สินขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสถูกเจ้าหนี้ฟ้องล้มละลายได้มากขึ้น โดยเฉพาะหนี้ก้อนโตมากกว่า หนึ่งล้านบาทขึ้นไป เช่น ขาดส่งบ้านเป็นต้น ทั้งนี้สำหรับผู้ที่เข้าข่ายกำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย อย่าเพิ่งตกใจและขวัญเสีย ลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายล้มละลาย แล้วค่อยๆคิดหาทางออกกันนะคะ เป็นหนี้แบบไหนถึงถูกฟ้องล้มละลาย หนึ่ง เป็นบุคคลธรรมดา เป็นหนี้มูลค่ารวมเกิน หนึ่งล้านบาท สอง เป็นนิติบุคคล เป็นหนี้มูลค่ารวมเกิน สองล้านบาท และ สาม สืบแล้วพบว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัว หรือไม่มีความสามารถที่จะชำระหนี้ดังกล่าวได้
กว่าจะถึงขั้นฟ้องล้มละลาย เมื่อลูกหนี้ถูกฟ้องคดี ศาลจะทำการพิจารณาสืบพยานหลักฐานให้ได้ความจริง หากได้ความจริงว่าลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัว ตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด และไม่มีเหตุอื่นที่ไม่ควรให้ลูกหนี้ล้มละลาย ศาลจะมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด
เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์แล้ว ถือว่าเป็นเพียงการเริ่มต้นของคดีล้มละลาย ซึ่งศาลจะยังไม่ได้มีคำพิพากษาให้ลูกหนี้ล้มละลายในทันที ในกรณีดังกล่าว ทำให้ลูกหนี้ที่รับราชการยังไม่ขาดคุณสมบัติจากการเป็นข้าราชการ และยังคงรับราชการต่อไปได้ จนกว่าศาลจะพิพากษาให้ล้มละลาย
ทางออกเมื่อถูกฟ้องล้มละลาย เมื่อได้รับหมายศาลให้รีบหาทางเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอลดหนี้ หรือขอปรับโครงสร้างหนี้หากเจรจาไม่สำเร็จต้องมาศาลตามนัด เพื่อแถลงขอเลื่อนการเจรจากับเจ้าหนี้
ทั้งนี้เมื่อท่านได้รับหมายศาลหรือต้องการทราบความเคลื่อนไหวต่างๆในคดี ท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลได้จากระบบติดตามสำนวนคดี Tracking System ได้จากหน้าเว็บไซต์ศาลล้มละลายกลาง โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เลือกรายการ Tracking System สอง ค้นหาและเลือกชื่อศาลล้มละลายกลาง สาม ใส่เลขคดีดำหรือเลขคดีแดง และกดค้นหาข้อมูล รายการข้อมูลคดีจะปรากฏขึ้น ท่านสามารถตรวจสอบวันนัด รายงานผลการส่งหมาย และหากเป็นคดีที่มีคำพิพากษาแล้ว ท่านสามารถยื่นคำร้องขอคัดถ่ายคำพิพากษาได้จากระบบ ซีออส ค่ะ